สนับสนุนโดยมูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ เสนอ โครงการเสริมการเรียนรู้ทางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อสอบ O-NET ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ในโจทย์ข้อ 10 นะคะเขากำหนดความสัมพันธ์อยู่ในรูปของคู่อันดับต่อไปนี้นะคะ ก็คือ 1 4 นะคะ 2 9 3 14 แล้วก็ 4 คู่กับ 19 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ 11 เนี่ยคู่กับ y แต่เขาอยากทราบว่า y เนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น ในความรู้ที่จะใช้ในข้อนี้นะคะ เราก็ต้องใช้วิธีสังเกตนะคะว่า คู่อันดับตัวแรกของเราก็คือ 1 2 3 4 เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง 11 นะคะ แล้วคู่อันดับตัวหลังของเราก็คือ 4 9 14 แล้วก็ 19 นะคะ ทีนี้จะเห็นว่า จากการที่โจทย์กำหนดมา 1 คู่กับ 4 2 คู่กับ 9 3 ของเราคู่กับ 14 แล้วก็ 4 คู่กับ 19 นะคะ คู่อันดับตัวหลังของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทีละ 5 นะคะ อันนี้ 9 เพิ่มไปเป็น 14 นะคะ ก็เพิ่มขึ้น 5 14 เพิ่มไปเป็น 19 ก็เพิ่มขึ้น 5 เพราะนั้นก็เลยทำให้เราเดาต่อได้นะคะว่า 5 เนี่ยควรจะคู่กับใครก็ 19 เพิ่มขึ้นอีก 5 นะคะ ก็เป็น 24 ค่ะ แล้วก็เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คือเพิ่มขึ้นทีละ 5 นะคะ 24 เพิ่มอีก 5 ก็เป็น 29 ค่ะ ต่อเลยนะคะ ก็คือ 7 ก็ควรจะคู่กับบวกอีก 5 ค่ะ ก็ควรจะคู่กับ 34 ส่วน 8 ก็ควรจะคู่กับ 39 9 ก็คู่กับ 44 10 ก็คู่กับ 49 ค่ะ ตัวสุดท้าย 11 ของเราก็คู่กับ 54 นะคะ เพราะฉะนั้น 54 ตัวนี้ก็คือค่า y ที่โจทย์ต้องการ ในข้อนี้เราก็ตอบตัวเลือกข้อ 1 ค่ะ